มา เถอะ กินข้าวคนละไม้คนละมือพี่น้อง
คนละมือคนละไม้
เนาะพี่น้อง
โอ้ไปสั่งลมแหงทำบุญเลยไปที่แล้ว นั่นหรอ
กับผักดอง
เทป บุญที่ไปจะมีคนใด
บ่บ่ไป
ไทยเลยแบบ
ไก่
ไอ้แบบ
ชุดเงา
กูนี่
ไปแล้วของมันไปโรงเรียน
กับว่าไปเรียน
นี่พี่น้องไอ้เนาะ
มันได้ลงมาเหมือน
ไอ้แบบเรียน
มันอะ
ไปลงลงครูกูบอก เรื่องคู่แต่กูดิ ครูหักกันเลย ครูกูบอกว่าพักอัน มือวัน
อืม
อัน
อืม
วันอังคารวันศุกร์
อืม
วันเสาร์อาทิตย์ครูบอก น้องอยู่น้องอยู่ยากกันเลย อืมเดี๋ยวกูนอนนี่ ไปลงน้ำหมู มาลงแต่คู่เดียว
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็สิมาพาพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งทางแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ว่าเพิ่น เฮ็ดกินหยังพ่อแม่พี่น้องก็สิไปรอลุ้นนำกันว่ามันสิมีหยังแหน่ กับข้าวแลงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาถ่ายให้ ทางช่องพ่อน้องปาล์มให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันแล้วเนาะว่า ทาง ไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่พี่น้องเนาะ เฮ็ดกินหยังอยู่จะ บ่ว่ามีกับข้าวหยังอะไรพี่น้องเอ้ยไป บ่ว่าเอาหลายใจห่างพ่อแม่พี่น้องก็ไปติดตามแล้วก็รับชมเนาะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะ ช่องพ่อน้องปาล์ม Channel วันนี้ก็ได้ อยู่ที่บ้านที่เก่านั่นแหละจังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะไปบ่ว่าหลายใจห่างพี่น้องไปรอลุ้นนำกันเลยพี่น้อง สบายดี
สบายดี
อืมเฮ็ดไปยังนั่นนะ
เตรียมเครื่องแกงละไม่
มีหยังแน่นะแนะนำ เอฟ ซี แน่
มี เห็ดเข็ม เห็ดหูหนู มีบวบ
แล้วก็หยังอีก อืม นี่เด้พี่น้องเนาะเครื่องมีมักอื้อบ่
อืม
มีผักทองนั่นแหละพี่น้องดอกผักทองกับหมากอื้ออ่อน หมากอื้อบ่อ่อนแล้วเนาะแก่แล้วเพิ่นก็ขาย พี่น้องเอ้ยแล้วก็มี
คือหิ่งเนี่ย
มีหยังแน่เลย นอกจากเห็ด
มีหลาย มีหลายอย่างอยู่
ผักหยังกันนะ
ผักขะแยะ
อืมผักขะแยะพี่น้องรู้จักอยู่บ่พี่น้อง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่จักเลยพี่น้องเอ้ย
ขะแยง
กินแยะผักขะแยง ที่ทำให้แบบแกงหน่อไม้อะไรสุดแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องสิอาจสิรู้จักแบบว่าแกงหน่อไม้หรือว่า มีหมักบวบอ่อน
บัว หลายอย่าง
หลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ชุดเห็ดชุดหมกบวบ เห็ดเถ่าบ่
อืม
แบบพันปลูกเอาเองมั้งเห็ดนี่ก็มาใส่
เห็ดหูหนูปลูกที่เห็ดหูหนู
จนปลูกเอาแล้วก็รดน้ำเอามันก็สิออก
ตีได้กะละมังนะ
เฮาก็อยากเห็ดแบบนี้อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
มาปลูกเลยมันสีได้บ่ เนาะพี่น้อง
ได้กะละมังนะ
อันนี้คือน้ำแจ่วเลยพี่น้อง
น้ำยานาง
เอาน้ำจะนาง คิดว่าน้ำแจ่ว
เตรียมไว้
<laughs> เตรียมไว้พี่น้องนะ
ยังต้มน้ำไม่อยู่
ใส่น้ำจะนางเนาะ
ยังต้มอยู่
หน่อไม้ยังต้มอยู่พี่น้อง พดเดือดๆบอกพี่น้อง มันมีใส่เตาไฟพี่น้องเนาะ เตรียมสิ่งของ ไว้กินแบบ วิถีชีวิตอะไรพี่น้องเนาะ ชาวบ้านเฮากินแบบบ้านๆอะไรพี่น้องเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำแน่ สลับสับเปลี่ยนกันพี่น้องเนาะ
แข็งแค่
ให้ เอฟ ซี เบิ่ง มันมันยังสิบ่น่าเบื่อพี่น้องเนาะ
ผักอะไรใส่น้ำหนัก อันนี้
นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ผมมีกับข้าวพี่น้องเอ้ยมีกับข้าวอย่างเดียวแกงหน่อไม้วันนี้ หน่อไม้กับหน่อไม้ทุ่งพี่น้องเนาะหน่อไม้ดองนั่นแหละ ที่ว่าใส่ถุงไว้ก็หาตั้งแต่ปีที่แล้วนี่พ่อแม่พี่น้องหน่อไม้ มากินปีนี้ บ่ฮู้ว่ามันสิแซ่บหรืออะไรอะไร
แซ่บ
ก็สมว่าหน่อไม้แหละเนาะก็สมอาหารพื้นบ้านฮะแบบว่ามันหาอยู่หากินมันบ่มีพี่น้องเนาะ สิซื้อก็บ่มีเงินซื้อ จักสิได้กินพี่จ้ะ
ที่ไรกับบ่มี
อืมชื่ออะไรก็บ่มีหาเงินก็จักสิหาแบบใดบ้านเฮาก็ได้พี่น้องเลยเนาะ ก็อยู่ แบบนี้ก็กินแบบของธรรมชาติน้ำแน่พี่น้องเนาะ กินแบบว่าหากินแบบในครัว ของง่ายๆนะนะ พอได้หยั่วเข่าลงคอนั่นแหละพี่น้องเนาะ อยากกินของกินรูกินของแซ่บๆก็บ่มีเงินซื้อดอกพี่น้องเลย มันก็คงจะบ่ได้กินมันดอกของแซ่บ กินแบบของ ป่าแบบนั้นแหละพี่น้องเนาะ
จืดหรือเปล่า
กินของป่ากินของหยังนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็พอได้สิกินแบบ ต้มหน่อไม้ไว้พี่น้อง หน่อไม้กับหน่อไม้ทุ่งหน่อไม้ดอกหน่อไม้เห็ดเป็นทุงแบบนี้นะพี่น้อง เห็ดเป็นทุงแล้วแขวนไว้ก็ มาต้มพี่น้องนะ พันนึ่งแล้วก็พันเห็ดเป็นทุงไว้พี่น้องเพื่อไว้กินอะไรเนาะ เพราะว่าถ้าเราบ่เห็ดแบบนี้ก็ มันก็ไปหาหน้านี่มันก็สิหายากแน่น้อยนึงพี่น้องเลยเนาะเรื่องหน่อไม้หน่อมึนก็ได้ มันก็สิหายากมันบ่คือแบบว่า เฮาหาอยู่หากิน
มันจืดหรือเปล่า
แล้ว นี่แหละพี่น้องเนาะก็พักหญ้ากะล่าง เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องกระทาใส่อะไรเนาะก็รอให้มันจืดเนาะสบายดี
สบายดี
อืม สบายดีน้องปาล์ม
สบายดี
เฮ็ดหยังอันนั้นน่ะพากันเฮ็ดหยัง คืออยู่มืดแท้ ฮะ พากันเฮ็ดหยังอะนะ
ดิเกม
อืมสองคนพี่น้องพี่น้อง พากันเล่นโทรศัพท์อยู่ เนี่ยพี่น้อง อืม เล่นโทรศัพท์ บ่ มาได้ใช้ ฮะ มานาง
มาแต่ลิน
มันตะลิน อืม ไอ้กับน้องพี่น้อง มาตะลินพากันมาตะลินที่ไหนลินในท้องนานะพ่อ
โดย
อาบแล้วน้ำนะ
ยัง
ยังไม่ได้อาบน้ำ
โดย
น้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะน้องๆก็ยังไม่ได้อาบน้ำอาบใน กระทายังไม่ได้กินข้าวก็สิกินแบบ แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วแหละพี่น้องกิน แกงหน่อหมอกหน่อไม้แบบนั้นแหละบ่มีเนื้อกินแบบว่าแนวแซ่บๆดอกพี่น้องเลยเนาะ ก็พาน้องๆเพิ่นกินแบบนั้น ที่จะกินอยู่ในแซ่บเขามีเงินซื้อสู่น้องๆเพิ่นกินนะพี่น้องเนาะ กินแบบว่า เออ แบบของแบบอันนั้นแน่ก็หายากพี่น้องก็ จักสิหามาได้ใช้ หาเงินหาคำก็บ่ทั่วบ่ทัน บ่ทั่วบ่ถึงนั่นแหละพี่น้องเนาะ หากินก็พอแต่ ได้กินฉ่ำนั่นแหละพี่น้องเนาะอยู่ทงไร่ทงนากินซีนกินปลากับบ่มีเงินซื้อเพิ่น บ่มีหนองบ่มีห้วยบ่มีหอง เนาะสิไปหาไปหานาภายนามันทุกวันนี้ก็ได้พี่น้องเนาะ สิไปหาก็บ่ได้ อืมนี่แหละ น้องของขาเบิ้ง กันเบิ้ง โทรศัพท์ กันพี่น้อง มาแต่ลิ้นเนี่ยก็ได้ นี่แหละ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม โอ้พอกระลิ้นชัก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  ลิ้นอย่างนะ เป็นแท้ อืม บริชนใจนำไปจากพี่น้อง สนใจแต่โทรศัพท์ ไปเฮียนเฮียนเป็นอยู่บ่พากันเฮียนนะ ฮะ เฮียนเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นก็ไก่นะ ฮะ
เป็นเบิด
นี่แหละพี่น้องไง อืมบักอันนี้เฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยังอะไรนะ
เห็นว่า
ฮะ
เห็นว่า
เฮ็ดว่ายังคือปาดใส่บ่นอน ฮะ
มือ
ไผพามึงเฮ็ดนะ ฮะ แล้ว เฮ็ดเองไปแล้วพ่อใหญ่นำเราเฮ็ดเลยจ้ะ ใส่เครื่องปรุงมันพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำจะนางเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็
ใช้บวกกับมันให้มันเปื่อยเนาะ
เพิ่นก็เตรียมใส่เลยพี่น้องเอ้ย เสียทีแต่บ่มี
นี่
บ่มีแนวเมือดมันนั่นแหละพี่น้อง เมือดผักเมือดหญ้า
กะเฮ็ดนี่ บวกนี่
เงินว่าเมือดกระดูกกระเดี่ยวบ่มี
บวก กินแต่ละไม้แซ่บ ผักทองน้อย ผักทองน้อยแซ่บแหละ
นี่แหละพี่น้อง
เค็มนะ
เดี๋ยวก็ไปข้างเสร็จแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็ย่อออกแล้วก็กินได้แล้วพี่น้องเนาะ นี่แหละวิธีกินวิธีเฮ็ด ได้พี่น้อง อื
เดี๋ยวเฮ็ดใส่ก่อน
ม
นี่จะใส่ที่ใด เปื่อยที่หลัง ว่ายังไง
นี่แหละพี่น้องเนาะ
วันนี้เราจะกินแกงหน่อไม้กัน พ่อเอาไปข้างเตาอ่ะ
อืม จะน่าไว้ใช้ทีหลังสิ
ว่าจะที่ไหน มันจะมาแล้ว อืมหอมปลาเหล็กเลย ปลาเหล็กปลาร้าเลย
กินได้แล้วพี่น้องเอ้ยกินรส ยังกินบ่ได้
ปลาเหล็กกระปูเป็นตัวเลย ใช้กระปูไปน้ำ
เอาไปข้างมัน
แซ่บ
ไปข้างสเตาพี่น้องเอ้ย ก็รอให้มันเดือด มันเดือดให้มันพด
เปิดไม้ได้หน้ามาสาหน้าของไม้
คนนะพี่น้องเนาะ
มันจะติด
ถ้าหาบ่คนมันจะติดก้นหม้อเพราะว่า เฮาก็ดังใส่กะแบบนี้แหละดัง เตาก็ใส่ชนพื้นชนถ่านอะไรพี่น้องเนาะ ที่ว่าเอามาใส่กะ คันเฮาบ่มีฮะ ถ่านก็ต้องซื้อพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี่บ่มีค่อยมีไม้มีตอกดอก หายาก ไม้ตอกคุมื้อนี่ก็บ่มีคือว่าแหละนาไผนามัน นี่ใส่ หลายๆอย่างพี่น้องใส่ปรุงรส อยากแซ่บก็ ใส่หลายแซ่บหลายใส่
ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย
ใส่ผงรสได้พี่น้อง
แล้วพ่อใส่เกลือเราแล้วมันสิเค็ม
รสนัว
ปลาเด็กปลาเด็กมันเค็ม
ใส่รสนัวรส
ชูรสมาชูรสเนี่ย
ใครอยากกินแซ่บก็ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ คือว่าอะไรพี่น้องเนาะ เป็นนัวกระถุงหนึ่งบ้านเฮาก็เช้ากว่าพัน เช้าพันบางอันนะได้บางร้านอะไรพี่น้องเนาะมันก็ บ่คือกัน
ขายบอกให้กัน
บางร้านก็ขายบ่คือกันพี่น้องสิบกว่าสิบแปดสิบเก้าพันก็มี มันแล้วแต่พี่น้อง รอให้มันเดือดมันเดือดพี่น้อง มันก็สิซ่าแน่ มันก็สิบ่ทันใจปานใดดอกพี่น้องเนาะ
อืมบ่คือเตาแก๊ส
เตาเตาแก๊สหาจุด ที่ว่าแหละ
บ่คือเตาแก๊ส
บ่มีแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่ปุ๊บปุ๊บ
นี่แหละพี่น้อง เดือดเต็มที่ แค่ชี้ยกออกเลยพี่น้องเอ้ย
กินได้แล้ว
รับประทานยกออกเลยแบบ
สิหลายอัน ทานได้ไหม
ไฟยังลุกบวบๆพี่นี่พี่น้อง
ลูกมันบึ้มอยู่ซิมบ่
มาก็ครัวอาจสิหกแน่น้อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
คั่วกับบ่แล้ว
นี่แหละเนาะ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแกงหน่อไม้ บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
ตักเลย
ตักแล้ว
เลย
นี่ตักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
กินข้าวมันห่อนมันยังแซ่บเนาะ
นี่แหละพี่น้อง เต็มหม้อแกงหน่อไม้ครึ่งหม้อ ครึ่งหม้อชำนี้ก็กิน ที่หาคนก็ยังบ่หมดพี่น้อง นี่แหละพี่น้องไอ้เนาะนั่งจุ่มกัน
เอาถ้วยมาอีกแล้วถ้วยมาใส่สมพัก ถ้วยน้อยก็ได้
นั่งจุ่มกัน นี่สองคนนี้น้องกิน คนละบ่วงคนละมือพี่น้องไอ้
มาเด้อมาเด้อ ชาวบุญ เราบ่มาที่จะเอาอยู่ตลอดแล้ว อืมสมพักกา
แซ่บบ่
เอา แซ่บ
แซ่บบ่มา
แซ่บ
อื
แต่
ม
มาเด้
แรกไม่ได้กินสมผัก
อ
ถ้ากินทำไม
กินข้าวเด้อ
มาได้เอฟซีกินข้าวนำกัน
แกงยังไม่
แกงหน่อไม้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บ แซ่บหวานนัวคือเก่า มา ทอเฮาก็สิกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ที่ฮักแพงทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมเนาะช่องพ่อน้องปาล์ม Channel คือเก่าพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลมค่ะ เนาะ นี่ลมเลย หลายคนคน
แล้วมันสิ
ทุกคนทุกท่าน
การ
ที่เข้ามาดูมาชม
ลมในแล้วมันจะมองอีกว่า